สิบ เคล็ดไม่ลับในเกม Summoners War Chronicles รู้แล้วชีวิตดีแน่นอนครับ สวัสดีครับผมกี้นะครับ stream อยู่ที่ YouTube ทุกวันตั้งแต่ สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับสำหรับใครที่อยากดูเกมเต็มหรือว่าอยากเข้ามาจอยเนี่ยก็สามารถกดติดตามไว้แล้วก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเล่นเกมนี้มาแล้วก็สิงอยู่ใน community เนี่ยผมเห็นผู้เล่นใหม่หลายคนเจอปัญหาเรื่อง detail ของเกม แล้วก็ข้อคำถามต่างๆครับ วันนี้ผมก็เลยรวบรวมเอาข้อคำถามพวกนี้เนี่ยมาทำเป็นคลิปวิดีโอเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย อันดับที่หนึ่งก็คงหนีไม่พ้นต้นอ่อน ถั่วงอก ใบไม้ หรืออะไรก็ตามแต่ แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกนะครับ แบบนี้จะมีให้ผู้เล่นใหม่ที่ยังเล่น dungeon นั้นๆยังไม่ครบสิบครั้งเท่านั้นนะครับ ถ้าครบสิบครั้งแล้วเนี่ย buff ต้นอ่อนจะหายไปสำหรับปาร์ตี้ที่มีคนที่มี buff ต้นอ่อนอยู่ในทีมเนี่ยเวลาจบดันแล้วก็จะได้รับของรางวัลเพิ่มเติมครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มี นั่นก็หมายความว่าคุณอาจจะไม่ได้ของรางวัลอะไรเลยนะ นั่นจึงไม่แปลกครับว่าทำไมคนถึงได้รีหา buff ต้นอ่อนกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆกดจอยห้องแล้วโดนเตะออกมาเนี่ยก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ เขาแค่กำลังรีหา buff ต้นอ่อนอยู่ ซึ่งเจ้าตัว buff ต้นอ่อนนี้เนี่ยมันแยกชั้น dungeon ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเล่น dungeon level สี่ครบสิบครั้งแล้วเนี่ย buff ต้นอ่อนของเราก็จะหมดใช่ไหม แต่ว่าเราสามารถกลับไปเล่น dungeon ที่เลเวลสามเพื่อรับ buff ต้นอ่อนอีกสิบครั้งได้นะครับ ดังนั้นแล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าแค่เลเวลสี่อย่างเดียวก็ได้นะ ไปลงเลเวลสามก็ได้ ของรางวัลแตกต่างกันนิดเดียวครับ อันดับที่สอง ช่องเก็บ rune เคยไหมครับกับการฟาร์ม rune มาแล้วช่อง rune มันไม่พอ จะใช้เพชรเปิดก็ทีละสามร้อยเพชรมันก็แพงมากๆเลยครับ ผมแนะนำตรงนี้เลยครับ เราคลิกที่คลัง rune ในคลัง rune เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งช่องเก็บ rune ครับที่มีให้เราเอาไว้เก็บ rune เหมือนกัน เพียงแต่ว่าถ้าเราใช้เพชรแดงเปิดนะ มันจะได้หนึ่งคลังเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบช่องเลย ประหยัดกว่ากันเห็นๆใช่ไหมครับ อันดับที่สาม หีบ ในเกมนี้เนี่ยมักจะมี quest หลายๆ quest ครับที่ให้เราเปิดหีบ หานั่นหานี่ เทคนิคในการหาหีบข้อแรกของผมก็คือ วิ่งครับ วิ่งวนไปตามขอบ map เนี่ยแหละ คอยสังเกต minimap ให้ดีนะครับ มันจะโชว์รูปหีบให้เราเห็น ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปใกล้ๆ และอีกอย่างที่หลายๆคนไม่รู้ก็คือ ไหในหมู่บ้าน ก็นับเป็นหีบด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนี่เลย ผม warp ไปลงเสา warp ต่างๆ หาไห ตี แบบนี้มันก็ผ่าน quest เหมือนกันนะครับ อันดับที่สี่ การย้าย channel ใครที่คิดว่าเฮ้ย map แคบ คนเยอะแย่งกันฟาร์ม หาหีบหาแร่ไม่เจอ ลองย้าย channel ดูครับ วิธีก็คือกดไปที่ map โล่งๆตรงนี้นะ แล้วเลือก channel เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถย้าย channel ไปที่คนน้อยๆได้เลยนะครับ อันดับที่ห้า field กิจกรรม สำหรับกิจกรรมที่ให้ขุดหาของหรือเก็บรวบรวมของเนี่ย ผมแชร์เทคนิคเอาไว้ตรงนี้เลยครับ เราต้องมาดูก่อนเลยนะครับว่าในกิจกรรมนั้นเนี่ยให้เราทำอะไรให้เราหาอะไร ยกตัวอย่างเช่น เช่นถ้าเกิดว่าให้เราหามะม่วงเนื้อเน้นๆเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือให้เราวิ่งไปหามะม่วงครับ หรือถ้าเกิดว่าอยากให้เราหาคาโมไมล์กุ่นแดด สิ่งที่เราต้องทำก็คือวิ่งไปหาดอกคาโมไมล์ครับ ซึ่งตำแหน่งในการหาเนี่ยให้เรากดเข้าไปที่ตัว item นั้นๆ แล้วก็เลือกที่ตำแหน่งที่พบ จากนั้นก็ไปที่แหล่งได้เลยฮะ ง่ายๆแค่นี้เอง หก ข้ามขีดจำกัด สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่เก็บเลเวลมานานพอสมควรแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเลเวลหกสิบกันหมดแล้ว แต่แต่ก็จะมีหลายๆคนครับที่มีข้อคำถามว่า เอ๊ะ ทำไม หกสิบ แล้ว อี เอ็กซ์ พี ตัน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า แล้วมันไม่เลื่อนขึ้นเป็น หกสิบเอ็ด ให้สักที เหตุผลก็คือเพื่อนๆยังไม่ได้ทำการข้ามขีดจำกัดครับ โดยในการข้ามขีดจำกัดนั้นเนี่ยก็จะต้องใช้ไอเทมสามชนิดครับ ซึ่งไอเทมสามชนิดนี้แล้วก็วัตถุดิบในการทำเนี่ยสามารถ drop ได้ในตัว dungeon รอยแยก และ dungeon วิถีแห่งการเติบโตครับ เจ็ด ส่งทีมสำรวจ เป็นที่รู้กันในเกมนี้เลยนะครับว่าการทำหิน orb การทำศิลา การทำ rune เนี่ยต้องใช้ทรัพยากรในเกมเยอะมาก ใครที่ไม่มีเวลาไปวิ่งขุดไปวิ่งหาของเนี่ยก็สามารถส่ง monster ของเราเนี่ยไปออกสำรวจได้นะ ส่วนวิธีการเนี่ยก็ให้เราเลือกที่ตัว เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่านักสำรวจ จากนั้นตัวเกมก็จะพาเราไปหาน้องกิ้งก่า คุยกับเขา แล้วก็ส่งทีมของเราเนี่ยออกไปหาของที่เราต้องการได้เลย แปด พาหนะ พาหนะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ตัวเกมสอนให้เราใช้งานอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับ แต่ผมจะมาพาเพื่อนๆเนี่ยไปหาพาหนะอื่นๆใช้กัน ให้เราเข้ามาที่หน้าพาหนะ เลือกสัตว์ขี่ที่ต้องการ มันจะมีวิธีการได้รับบอกอยู่ครับ ซึ่งบางตัวเนี่ยสามารถใช้เงินในเกมซื้อเอาได้เลยนะครับ เก้า การตั้งค่า เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาที่เราวาร์ปไปเมืองอื่นๆ หรือว่าเวลาที่มีบอสออกมา มันจะมีฉากโชว์เท่ของบอสอยู่ ซึ่งบอกตามตรงตอนดูแรกๆมันก็สวยดี แต่พอนานๆไปเนี่ยมันเสียเวลาครับ ผมมีวิธีการตั้งค่ามาฝากกัน เลือกที่เมนูการตั้งค่า การเล่น จากนั้นเลื่อนลงมาที่หัวข้อแอนิเมชันแล้วก็ปิดมันซะ ไหนๆก็เข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ย ผมขอแถมอีกอย่างหนึ่งด้วยแล้วกันนะครับ ให้เราเข้าไปที่นี่เลยครับ การแสดง เอช พี เปอร์เซ็นต์ คือมันจะมีมอนบางตัว skill บาง skill ครับ ที่ถ้าเกิดว่าใช้ตอน เอช พี เหลือต่ำกว่า สิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พวกนี้จะให้ผลเพิ่มขึ้น เช่นพิษไฟ ถ้าใช้ skill หนึ่งตอนเลือดน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะ heal ด้วย แล้วก็กางอมตะด้วย เราคงไม่อยากมานั่งเดาเปอร์เซ็นต์ของตัวเองเองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเปิดไว้เถอะ และสุดท้ายครับ อย่างที่สิบ ห้องทดสอบ combo ฟาร์ม rune ทำ rune ตีของมาแต่ไม่รู้จะ test ยังไง จะลงดัน test ตลอดมันก็เสียเวลาใช่ไหมครับ นี่เลยฮะ ให้เพื่อนๆกดเข้ามาที่เมนู skill จากนั้นเลือกศูนย์ฝึก มันจะพา warp มาที่ห้อง test ครับ อยากจะทดสอบอะไรก็เข้ามานัวกันได้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับ พอจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนเนี่ย ก็สามารถกดไลค์แล้วก็กดติดตามเอาไว้ได้นะครับ สำหรับครั้งหน้าจะเป็นคลิปอะไรเนี่ย เดี๋ยวเรามารอติดตามไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ วันนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
一つ二つ選ぶように身にまとった。